สวัสดีค่ะ เบ้นกกอก คนกกอกค่ะ FC สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ เย็นนี้ก็ มีเรื่องน่าตื่นเต้นมากมายนะคะ เบ้นก็เดินมาที่ ลานปู่แล้วนะคะ ก็ เดินเล่นนะคะ ยามเย็น ก็มาเจอพี่แดกเกอร์นะคะ นี่
ผ่านไลน์มาว่าพัง แล้วหลังจากนั้นผมก็จะปริ้นออกมานะครับปริ้นออกมาเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้นะครับ
แบบนี้ ปริ้น
อันนี้
ครับผม
รูปออกมาเป็นแบบนี้
ร้าน
ใช่
แล้วหลังจากนั้น
การปริ้นนะไม่ใช่ว่าเอาเครื่องอะไรมาปริ้นก็ได้นะครับมันเป็นน้ำหมึกเฉพาะแล้วก็
สกรีนเสื้อนะคะ
อ๋อเดี๋ยวขอเข้าไปดูด้านใน
ครับผม
ต้องเป็นน้ำหมึกเฉพาะที่จะปริ้นออกมาเพื่อสกรีนลงผ้าใช่ไหม
ใช่ครับเป็นน้ำหมึกเฉพาะแล้วก็เป็นกระดาษเฉพาะด้วย
อ๋อกระดาษก็ต้องเฉพาะอีกนะคะ
หมอหนุ่มก็ นั่ง ดูอะไรคะหมอหนุ่มวันนี้ค่ะ ร้านผ้าป้าหวังนะคะ อันนี้ก็ร้านผ้าป้าหวังนะคะนี่ โอ้ออเดอร์รัวๆออเดอร์รัวมากเลยนะคะนี่ กระเป๋านะคะแล้วก็ มีหลายอย่างนะคะหลายอย่างมากมายนะคะ FC มีหมวกด้วยนะคะ กล้วยทอดมันทอดนะคะ
แม่ มานี่หน่อย มานี่หน่อย
ป้าหวัง
ได้ข่าวว่าอันนี้นะแล้วพวกเธอเป็นยูทูบเบอร์เธอจะทำยังไง
กำลังหาที่อยู่อยู่
<laughs> นั่นแหละกำลังบอกว่ากกอกเป็นยูทูบเบอร์เกือบ
<laughs>
50 60แล้ว 60% แล้วอยู่ที่ไหนแต่ถ้าเขาไล่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปบอกพี่บัตรทำบ้านให้เบนซ์อยู่ใหม่หน่อย นะ อย่าเครียดอย่าเครียดค่ะอย่าเครียดค่ะเราเลือกนายกกันแบบไหน ป้าหวังจำได้ไหมคะใช่ไหม
ใช่บอกแบบนั้นเลยบอก
ถ้ามันไม่ยกมือหมดทุกคนอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นนายกนะ
โอเคถ้างั้น
ใช่ไหมคะป้าหวัง
ใจอยู่
นี่
กลัวกกอกจะลงชื่อ
ฉะนั้น มันไม่เป็นไรหรอก
เราหมูแป๊บแป๊บ
ไม่ได้อันนี้หรอก มันเป็นแค่แบบ กลุ่มเล็กๆไงคะที่เขาอยาก จะตรงเนี้ย
เขาอยากจะอะไรเขาอยากสร้างกระแสหรือเขาอยากทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันก็ เนาะ เนาะป้าหวังให้ข้อคิดยังไงดีคะ
ก็ให้ข้อคิดอย่างว่าทำไมถึงว่ามาสร้างความรำคาญสร้างตรงไหนเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้บ้านไงเขาก็อยู่เป็นส่วนตัวที่นี่นะอยากทราบว่าอยากรู้ว่าทำไมต้องบอกว่าสร้างความรำคาญนะ
เดี๋ยวคุย เนาะ
เออไม่น่าจะสร้างนะไม่น่าจะสร้างความรำคาญให้ชาวกกอก
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ไกลตั้งหลายร้อยเมตร
ค่ะ
คิดอย่างนั้นจ้ะ
อ๋อป้าหวังคิดอย่างนี้เนาะ
จ้า
บางทีก็ ไม่รู้ก็คือยังไม่รู้ประเด็นที่เขาพูดนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าคือเขาไม่มีความเป็นส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเขา
โอ้
แต่รู้สึกว่ายูทูบเบอร์เราก็ไม่ได้ไป
เนาะไม่ได้
ไล่ถ่ายรูปเขานะคะ
อันนั้นเนาะนั่นแหละคิดว่า
เพราะเราก็ ขออนุญาตก่อนทุกครั้งที่เราจะพูดอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะถ้าเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่ต้องไม่ถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเขาบอกว่าไม่อนุญาตนี่เขาไม่อยากคุยด้วยเนี่ยคือเราก็ผ่านไปนะคะ ก็ไม่ได้มีแบบที่ต้องคุณต้องพูดต้องบังคับเหมือนเราบังคับเนี่ยยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้บังคับเราใช่ค่ะ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละคิดว่าน่าจะไม่ใช่ แบบนั้น
ค่ะ เนาะ
ความเห็นก็คือ
ป้าหวัง
ไม่สมควรนั่นแหละเพราะว่าไม่ได้สร้างความรำคาญให้ใคร
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูอยู่
เลยดิ
ระเบิดลงแล้วจ้า
ค่ะป้าหวัง เนาะ
จ้า ไม่เห็นด้วยที่จะไล่จ้ะอยากให้อยู่ที่นี่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
อย่างโรงทาน
ค่ะ
FC ของยูทูบเบอร์ ทำอาหารเกือบทุกวันเกือบทุกเย็นน่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านตอนเย็นๆก็เห็นขี่มอเตอร์ไซค์เอาถุงมาใส่เอาไป
ใช่
ให้ชาวบ้านก็ได้กิน
ก็ได้กินใช่ไหมคะ ชาวบ้านก็ได้กินด้วยนะคะถึงแม้จะ
ได้กินตลอด
เป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ก็คือน้ำใจที่
ใช่ คือน้ำใจ
ยูทูบเบอร์นะคะ
ใช่
ดึงเข้ามาให้ใช่ไหมคะ
ดึงเข้ามาใช่ให้ชาวกกอกจ้ะคิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะป้าหวัง
จ้าไม่น่าจะสร้างความรำคาญ
เนาะ ค่ะ
น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าโทษเอาจริงๆ
ค่ะ ค่ะป้าหวังอ๋อ
จ้า
ขอบคุณนะคะป้าหวังที่
จ้า จ้า
ให้กำลังใจ
จ้า
พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะนี่
จ้าให้กำลังใจจ้า
ค่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่าคะป้าหวังเผื่อว่าอยากจะพูด
ไม่มีจ้าพูดแค่นี้แหละเพราะว่าเราก็ เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้สร้างความรำคาญ
ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ นำเงินไปซื้อของที่ร้านค้าของเราใช่ไหมคะ
นำเงิน นั่นแหละคิดว่าอย่างนั้นแหละน่าจะมีรายได้เศรษฐกิจกกอกน่าจะดีขึ้นกว่าที่ไม่มีคนนอกเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่านะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องใช้จ่ายอยู่แล้วเล็กน้อยอาหารการกินเขาต้องซื้ออยู่แล้ว
ใช่ใช่ ค่ะ
จ้า
ค่ะป้าหวัง
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกความ กำลังใจนะคะกำลังใจส่งให้
ป่าไม้มาแล้ว
พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ
นักข่าวเต็มเลย
ใช่แล้วค่ะ นี่แล้วก็ พี่ๆนักข่าวนะคะ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันนะคะ นี่ ดูกันนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบ เจ้าหน้าที่หรือเปล่าคะ
เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
มีตอนนี้นะคะ มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะ มาทำอะไรนะคะ ดูกันเลยค่ะ ตามติดสถานการณ์นะคะ FC ด้านในเลยค่ะมาเลยค่ะ แวะมาดูกำชมเป็นกำลังใจให้เบ้นกกอกคนกกอกด้วยนะคะมี เจ้าหน้าที่ ป่าไม้นะคะก็เดิน มาตรวจสอบนะคะ มาตรวจสอบไม้นะคะว่า เป็นไม้อะไรนะคะก็คือ มีประเด็นมาแล้วนะคะว่า เจ้าหน้าที่จะเข้ามานะคะมา ตรวจสอบนะคะ นี่ ค่ะ เนี่ยค่ะกับเบนซ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันเลยนะคะ นี่เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีนะคะว่าเจ้าหน้าที่มาทำอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีพร้อมกันนักข่าวมากมายนะคะ นักข่าวใหญ่3สำนักนะคะนี่ สดๆร้อนๆเลยนะคะนี่
ถ้าท่านจะได้
ค่ะ
เอาไปคืนเราก็ยกให้เลยนะครับ
เนี่ยค่ะ
เราก็คงต้องยกให้ท่านเลยนะครับ
ดูเลยนะคะว่า เจ้าหน้าที่ กำลังสำรวจไม้อยู่นะคะตอนนี้นะคะ นี่
ใครไลฟ์สดอยู่ใครไลฟ์สดอยู่นะรีบไปดึงคนมาฮะ เร็วๆฮะเร็วๆฮะ ใครไลฟ์สดอยู่ไปดึงคนมาดูนะว่าตอนนี้มีกรมป่าไม้มาบ้านลุงพลแล้ว มาตรวจเจ้าแม่โสระพีแล้วนะ
ตกลงเป็นไม้อะไรครับ
อ๋อ ยังนะคะเดี๋ยวเพิ่นดูก่อน
อันนั้นใครดูไลฟ์สดอยู่นะเรียกให้เข้ามาดูนะครับเรียกให้มาดูนะครับ
ก้มหน่อยนะคะ ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้ามาตรวจไม้แล้วนะครับ แล้วก็มีนักข่าวเข้ามาทั้งหมด ครบทุกสำนักเลยทีเดียวเพียบรุมกันเต็มแล้วนะฮะ และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับ
บรรยากาศตอนนี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่นะคะเข้ามาสำรวจไม้นะคะจริงๆได้ข่าวมาแล้วนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะต้องเข้ามานะคะนี่แต่ว่ายังยืนยันไม่ได้นะคะว่าเป็นไม้อะไรนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบนนะคะเข้ามาชมเบนเยอะๆนะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะตอนนี้ ก็รอผลการยืนยันนะคะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปก็เขากำลังตรวจไม้
รู้นะครับเป็นไม้